บ,บุญใดที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้เพราะบุญนั้นเพราะบุญนั้นและการอุทิศแผ่ส่วนบุญนั้นและการอุทิศแผ่ส่วนบุญนั้นขอให้ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าทำให้แจ้งทำให้แจ้งโลกุตระธรรมเก้าโลกุตระธรรมเก้า ใน,นในทันทีในทันทีข้าพระเจ้าข้าพระเจ้าเป็นผู้อาภัพอยู่เป็นผู้อาภัพอยู่ยัง,งยต้องท่องเที่ยวไปยังต้องท่องเที่ยวไปในวัฏสงสารในวัฏสงสารขอให้ข้าพระเจ้าขอให้ข้าพระเจ้าเป็นเหมือนพระโพธิสัตว์เป็นเหมือนพระโพธิสัตว์ ผู้เทียทเท่ยงแท้ผู้เที่ยงแท้ได้รับพยากรณ์ได้รับพยากรณ์แต่พระพุทธเจ้าแล้วแต่พระพุทธเจ้าแล้วไม่ถึงฐานะไม่ถึงฐานะแห่งความอาภัพแห่งความอาภัพ18ประการ18ประการขอให้ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าพึงเว้นจากเวรทั้งห้าพึงเว้นจากเวรทั้งห้าพึงยินดีในการรักษาศีลพึงยินดีในการรักษาศีลไม่เกาะเกี่ยวในกามคุณทั้งห้าไม่เกาะเกี่ยวในกามคุณทั้งห้าพึงเว้นจากเปลือกตมดังกล่าวพึงเว้นจากเปลือกตมดังกล่าวคือกามคุณคือกามคุณ ขอให้ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าไม่พึงประกอบด้วยไม่พึงประกอบด้วยทิฏฐิชั่วทิฏฐิชั่วพึงประกอบด้วยพึงประกอบด้วยทิฏฐิที่ดีงามทิฏฐิที่ดีงามไม่พึงคบมิชั่วไม่พึงคบมิชั่วพึงคบแต่บัณฑิตทุกเมื่อพึงคบแต่บัณฑิตทุกเมื่อ ขอให้ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าเป็นบอ่อที่เกิดแห่งคุณเป็นบอ่อที่เกิดแห่งคุณคือศรัทธาคือศรัทธาสติสติสตหิริหิริรโอตตป,ปะโอตตป,ปะความเพียรและขันติ ความเพียนและขันติพึงเป็นผู้ที่พึงเป็นผู้ที่ศัตรูครอบงำไม่ได้ศัตรูครอบงำไม่ได้ไม่เป็นคนเข่าไม่เป็นคนเข่าคนหลงงมงายคนหลงงมงายขอให้ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ฉลาดในอุบายเป็นผู้ฉลาดในอุบาย แห่งความเสื่อมและความเจริญแห่งความเสื่อมและความเจริญเป็นผู้เฉียบแหลมเป็นผู้เฉียบแหลมในอัดและธรรมในอัดและธรมขอให้ยานของข้าพเจ้าขอให้ยานของข้าพเจ้าเป็นไปไม่ข้องขัดเป็นไปไม่ข้องขัดในธรรมะที่ควรรู้ในธรรมะที่ควรรู้ ประดุดลมพัดไปในอากาศฉะนั้นประดุดลมพัดไปในอากาศฉะนั้นความปรารถนาใดๆความปรารถนาใดๆของข้าพเจ้าของข้าพเจ้าที่เป็นกุศลที่เป็นกุศลขอให้สำเร็จขอให้สำเร็จโดยง่ายทุกเมื่อโดยง่ายทุกเมื่อ คุณที่ข้าพระเจ้า <parece> คุณที่ข้าพระเจ้ากล่าวมาแล้วทั้งปวงนี้กล <Walking Brexit> ่าวมาแล้วทั้งปวงนี้จงมีแก่ข้าพระเจ้าจงมีแก่ข้าพระเจ้าทุกภพทุกชาติทุกภพทุกชาติเมื่อใดเมื่อใดพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้แสดงธรรมเครื่องพ้นทุกผู้แสดงธรรมเครื่องพ้นทุก เกิดขึ้นแล้วในโลกเกิดขึ้นแล้วในโลกเมื่อนั้นเมื่อนั้นขอให้ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากกรรมอันชั่วช้าทั้งหลายพ้นจากกรรมอันชั่วช้าทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสเป็นผู้ได้โอกาสแห่งการบรรลุธรรมแห่งการบรรลุธรรมขอให้ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้า พึงได้ความเป็นมนุษย์พึงได้ความเป็นมนุษย์ได้เพศบริสุทธิ์ได้เพศบริสุทธิ์ได้บรรพชาได้บรรพชาอุปสมบทแล้วอุปสมบทแล้วเป็นคนรักศีลเป็นคนรักศีลมีศีลมีศีลทรงไว้ซึ่งพระศาสนาทรงไว้ซึ่งพระศาสนา ของพระบรมศาสดาของพระบรมศาสดาขอให้ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ปฏิบัติรมได้เป็นผู้มีกิจธรรมได้โดยสะดวกโดยสะดวกตรัสรู้ได้พลันตรัสรู้ได้พลันกระทำให้แจ้งกระทำให้แจ้งซึ่งอ,รห,ตตงอรหัตผลอันเลิศซึ่งอรหัตผลอันเลิศ อันประกอบด้วยธรรมะอันประกอบด้วยธรรมะมีวิชาเป็นต้นมีวิชาเป็นต้นถ้าหากพระพุทธเจ้าถ้าหากพระพุทธเจ้าไม่บังเกิดขึ้นไม่บังเกิดขึ้น กุศลธรรมของข้าพเจ้าแต่กุศลธรรมของข้าพเจ้าเต็มเปี่ยมแล้วเต็มเปี่ยมแล้วเมื่อเป็นเช่นนี้เมื่อเป็นเช่นนี้ขอให้ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าพึงได้ญาณพึงได้ญาณเป็นเครื่องรู้เฉพาะตนเป็นเครื่องรู้เฉพาะตน อันสูงสุดเทินอันสูงสุดเทินสัพเพสัตตาสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายสัต์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นด้วยกันหมดทั้งสิ้นอเวราอเวรา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปัชาอภัยาปัชาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีคาอนีคาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังสุขีอัตตานังปริหารันตุปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจจงมีความสุขกายสุกใจรักษาตนรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดทั้งสิ้นเถิดท่านทั้งหลายท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกที่ท่านได้ทุกขอให้ท่านมีความสุขขอให้ท่านมีความสุข ท่านทั้งหลายท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุขที่ท่านได้สุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปสัพเพสัตตาสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายสัตทั้งหลายที่เกิดเป็นอันดชะที่เกิดเป็นอันดชะที่เกิดเป็นชะลาพุชะที่เกิดเป็นชะลาพุชะ ที่เกิดเป็นสังเสทชา้าที่เกิดเป็นสังเสทชา้าที่เกิดเป็นโอปปาติกะที่เกิดเป็นโอปปาติกาจงมารับกุศลผลบุญจงมารับกุลผลบุญให้ท่วนทัวทวทวนท่วทุกตัวเทินให้ท่วนทั่วทุกตัวเทิน